พิมพิมประภาร่ำไห้เปิดใจ ครอบครัวมีปัญหาจริง ครอบครัวมีปัญหาจริง พิมพิมประภาเปิดใจทั้งน้ำตา เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยทีเดียว ตกเป็นประเด็นโดนโยงว่าเป็นนางเอกดัง ที่ถูกแม่แท้ๆโพสต์ประจานทางโซเชียล ถามหา statement การใช้หนี้ครอบครัว หรือโพสต์โดนดูถูกจากคนที่เบ่งคลอดออกมา ล่าสุดพิมพิมประภาออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้พร้อมน้ำตา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาจริง ยอมรับทั้งตนน้องและคุณพ่อไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้ว เสียใจที่เห็นโพสต์ของแม่ ไม่คิดว่าเรื่องราวจะมาถึงจุดนี้ ยอมรับที่บ้านมีปัญหาเป็นเรื่องรายละเอียดในครอบครัวและเป็นเรื่องที่จะเคลียร์กันในบ้าน โดยไม่รู้แม่จะโพสต์ แม้ปกติจะโพสต์อยู่แล้ว ความรู้สึกที่ได้เห็นโพสต์ครั้งแรกรู้สึกเสียใจ โดยยังไม่มีโอกาสได้คุยกับแม่ ซึ่งพิมพ์และน้องและพ่อกำลังหาทางออกอยู่ แม้เป็นเรื่องที่ยากมาก ครอบครัวพิมพ์ก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่ง มีความสุขมาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ดูแลดีมาตั้งแต่เด็ก ถามว่าปัญหาเกิดจากอะไร ถ้ามองเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็แบบนั้น พิมพ์มั่นใจในสิ่งที่พูดและทำในฐานะลูกคนหนึ่งได้ดีแล้ว ถามว่าอยากบอกอะไรกับแม่ เคารพในการตัดสินใจของแม่ อยากขอร้องทุกคนที่อยู่ เพราะเห็นคอมเมนต์ว่าอยากไปว่าอะไรแม่เลย โดยความจริงไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้ว รวมถึงพ่อและน้องก็ไม่ได้คุยกับแม่ เรื่องที่ว่าใช้หนี้ที่บ้านพิมพ์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโกหก พิมพ์พูดไปก็ไม่ได้อะไร แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อใครหลายคน เรื่องงานแต่งเป็นน้องสาวคนกลางกำลังจะแต่งงาน แต่ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ เพราะน้องไม่ได้อยู่ในวงการไม่อยากดึงมา ตอนนี้เป็นห่วงความรู้สึกคนในบ้าน เพราะไม่ดีกับใคร สักวันข่าวนี้ก็จะหายไป แต่จะอยู่ในใจพิมพ์กับน้องไปตลอดชีวิต พูดได้แค่ว่าครอบครัวมีความเข้าใจกันและไม่เข้าใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติ พิมพ์รู้สึกเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่คิดจะมาถึงจุดนี้ ตอนนี้แม่ไม่ได้มาอยู่ด้วย ทุกครอบครัวก็มีเรื่องแบบนี้ แต่สุดท้ายเราก็หาทางออกไปได้ โดยพิมพ์และน้องทำเต็มที่ในฐานะลูกแล้ว โดยตอนนี้ห่วงพ่อมากที่สุด